อันนี้ซินแสหมิงไปจัดฮวงจุ้ยนะครับให้กับที่กระทรวงพาณิชย์นะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่และก็ผู้ประสานงานทุกท่านนะครับ ที่อำนวยความสะดวกให้ นะครับ อันนี้เป็นกระทรวง การท่องเที่ยวและกีฬา นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งกระทรวงที่ซินแสหมิงไปจัดฮวงจุ้ยไว้ให้ นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นกระทรวงวัฒนธรรม นะครับ ซินแสหมิงก็ไปจัดฮวงจุ้ยไว้ให้เช่นกัน นะครับ ถัดไปก็จะเป็น ทอล์กโชว์นะครับ บรรยายให้กับ กลุ่มธุรกิจ True Corporation สำนักงานใหญ่ที่รัชดาภิเษกนะครับ ทอล์กโชว์ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยแล้วก็โง่เฮง ส่วนอันนี้จะเป็นงานทอล์กโชว์นะครับ ปูนซีเมนต์นครหลวงนะครับ ปูนอินทรีนะครับ โอ้ คนดูมากมายทีเดียวนะครับ อันนี้จะเป็นทอล์กโชว์นะครับ งานบ้านและคอนโดนะครับ Impact Arena เมืองทองธานี นะครับ งานนี้สนุกมากๆเลย พบกับเอ่อ เอฟ ซี แล้วก็เจ้าของบริษัทรับสร้างบ้านนะครับ อัธยาศัยดีน่ารักทุกท่านนะครับ นะครับ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็น อันนี้ก็มาทอล์กโชว์นะครับ ที่โรงแรมเอ่ออวานีริเวอร์ไซด์นะครับ ก็ทอล์กโชว์ให้กับปูนซีเมนต์นครหลวง ปูนอินทรีเช่นกัน นะครับ งานนี้ก็มี เอฟ ซี นะครับ มีหลายท่านเข้ามาฟังบรรยายกัน จัดยิ่งใหญ่ทุกปีครับ นะครับ อันนี้เป็น เอ่อ เดี๋ยวนะ ถัดไปนะครับก็จะเป็นงาน รู้สึกจะเป็นงานทอล์กโชว์เหมือนกัน นะครับ สักครู่นะครับ อันนี้เป็นงานทอล์กโชว์ งานรับสร้างบ้านและวัสดุนะครับ ฉลองครบ ยี่สิบ ปี นะครับ ที่เอ่อ Impact Arena เมืองทองธานี นะครับ อันนี้ซินแสหมิงถ่ายอยู่ที่หน้างานนะครับ คนเยอะมากนะครับ นะครับ สนุกมากครับนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นเอ่องานทอล์กโชว์ ให้กับเอ่อ Royal House นะครับ บริษัท Royal House รับสร้างบ้านนะครับ ที่ เซ็นทรัลลาดพร้าว ลานกิจกรรมเซ็นทรัลลาดพร้าว งานนี้ก็สนุกมากๆเช่นกันนะครับ เอฟ ซี มากันอย่างมากมายเลยนะครับ ถัดไปก็จะเป็นงานเอ่อทอล์กโชว์นะครับ ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยนะครับ ให้กับเอ่อเซ็นทรัลชลบุรีนะครับ อันนี้เป็นลานกิจกรรมเลยนะครับ งานมหกรรมบ้านและคอนโดชลบุรี นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นงานไปจัดฮวงจุ้ยออฟฟิศบริษัทสายการบินที่ฮ่องกง นะครับ เสร็จแล้วก็เอ่อทางประธานทางเจ้าของเขาก็พามาทานอาหารมาทานของอร่อยนะครับ ขอบคุณนะครับมิสเตอร์โรแลนด์มากๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอ่องานทอล์กโชว์เช่นกันนะครับ ทอล์กโชว์ให้กับกระทรวงสาธารณสุขนะครับ เกี่ยวกับศาสตร์ของฮวงจุ้ย โง่เฮงนะครับจัดบ้านเอ่อจัดออฟฟิศที่ทำงานอย่างไรให้เอ่อมันทำงานราบรื่นนะครับแล้วก็ก่อให้เกิดประโยชน์นะครับก่อต่อเอ่องานและกิจกรรมที่ทำอยู่นะครับอันนี้เป็นทอล์กโชว์ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยอ่าอันนี้อันเดียวกันนะครับของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ อันนี้ซินแสหมิงมารับรางวัลจาก YouTube Thailand นะครับเป็นรางวัลที่ทาง YouTube นะครับและ Google มอบให้นะครับ เอ่อ งานนี้ก็คนเยอะมากเช่นกัน แล้วก็อันนี้เป็นไปจัดฮวงจุ้ยคอนโด แล้วก็ช็อปแบรนด์เนมที่สิงคโปร์ นะครับ นะครับจำได้ว่าตอนนั้นเดินทางแต่เช้าตรู่เลย แต่ว่าใช้เวลาเดินทางแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวถึงแล้วนะครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็นเอ่อเดี๋ยวนะซินแสหมิงนึกนิดนึง อันนี้จะเป็นจัดฮวงจุ้ยออฟฟิศคอนโดที่ฮ่องกงอีกอันหนึ่งนะครับจริงๆแล้วฮ่องกงกับสิงคโปร์ซินแสหมิงเดินทางไปบ่อยมากนะครับแล้วก็จะมีโอกาสได้แวะเที่ยวแวะทานของอร่อยบ้าง นะครับแล้วก็เอ่อเป็นการเดินทางที่มีความสุขมากๆเพราะว่าบรรยากาศดีมากอันนี้เป็นงานอีเวนต์นะครับตรุษจีนนะครับที่ไอคอนสยามนะครับจัดไอคอนสยามจัดให้กับเอ่อแขกๆที่มาเที่ยวนะครับที่ไอคอนสยามอันนี้เป็นเอ่อทอล์กโชว์นะครับฮวงจุ้ยโหงวเฮ้งให้กับโรงพยาบาลพญาไทสาม นะครับอันนี้เป็นงานทอล์กโชว์ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยให้กลุ่มธนาคารเกียรตินาคิน นะครับอันนี้สอนการวัดองศาต่างๆนะครับได้รับความสนใจอย่างมากมาย ถัดไปก็จะเป็นจัดฮวงจุ้ยนะครับที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับนะครับอันนี้ก็เอ่อ จำได้ว่าไปจัดอยู่เกือบ พักหนึ่งเหมือนกันนะครับแล้วก็อันนี้เป็นทอล์กโชว์ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยโรงแรมรามาดาริเวอร์ไซด์ นะครับงานนี้ก็สนุกสนานมากๆทีเดียวนะครับได้ทานของอร่อยด้วย นะครับอันนี้เป็นทอล์กโชว์ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยนะครับที่ ซี ดี ซี นะครับอันนี้ก็จัด ยิ่งใหญ่เช่นกันอันนี้เป็นจัดฮวงจุ้ยกระทรวงคมนาคม นะครับกระทรวงคมนาคม นะฮะ ก็มี ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านติดต่อมานะครับอันนี้เป็นจัดวางองค์พระแม่รัศมีนะครับตึกเกสรพลาซ่าจัดฮวงจุ้ยนะครับภูมิสถาปัตย์นะครับ นะครับอันนี้เป็นท่านประธานของเกสรพลาซ่านะครับ ถัดไปนี่จะเป็นงาน Home Expo ไม่แน่ใจว่าครั้งที่สองหรือเปล่านะฮะหรือยังไงไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเป็นงานทอล์กโชว์ให้กับ งานมหกรรมรับสร้างบ้านนะครับอันนี้เป็นฮวงจุ้ยที่กระทรวงพาณิชย์ นะครับฮวงจุ้ยที่กระทรวงพาณิชย์ นะครับไปจัดวางตำแหน่งห้องทำงาน นะครับต่างๆนะครับ อ่า ถัดไปนี่รู้สึกว่าจะเป็นเดี๋ยวนะผมดูนิดนึง ถัดไปก็จะเป็นอันนี้ยังอยู่ที่กระทรวงพาณิชย์อยู่ นะครับ ถัดไปเดี๋ยวนะ ถัดไปจะเป็นเอ่อ เดี๋ยวนะน่าจะเป็นจัดฮวงจุ้ยที่ไหนละอันนี้อ๋ออันนี้ของคุณทรายมาดามฟินนะครับจัดฮวงจุ้ยออฟฟิศและก็บ้านนะครับของคุณทรายมาดามฟิน นะครับโอ้โหบริษัทใหญ่มากแล้วก็คุณทรายเนี่ย นะครับลูกน้องรักมากๆเลย นะครับแล้วก็ไปเป็นการไปจัดฮวงจุ้ยที่สนุกสนานมากทั้งฮวงจุ้ยทั้งโกดังสินค้าเลยนะครับของมาดามฟิน นะครับนี่เขาจัดไว้อย่างหรูหราเลยนะครับ แล้วก็ของเดิมเขาก็จัดไว้ดีอยู่แล้วล่ะครับแต่ว่าซินแสหมิงก็มีเพิ่มเติมให้นิดหน่อยนะครับอันนี้เป็นทอล์กโชว์ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยนะครับให้กับกลุ่มธุรกิจห้างแมคโครนะครับที่ Impact Arena เมืองทองธานีเช่นกันงานนี้ก็สนุกมากๆมีพิธีกรด้วย อันนี้เป็นอาจารย์พิเศษนะครับนักศึกษาปริญญาโทนะครับม.ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับคณะสถาปัตยกรรมและการผังเมืองนะครับซินแสหมิงมาเป็นอาจารย์พิเศษสอน นักศึกษานะครับ อันนี้เป็นจัดวางฮวงจุ้ยออฟฟิศนะครับบริษัทบุญรอดเบเวอรี่จำกัดมหาชนซินแสหมิงทำงานให้กับบุญรอดนะครับในส่วนของการจัดฮวงจุ้ยออฟฟิศเนี่ยตั้งแต่ปีสองห้าสี่เก้ากี่ปีแล้วครับยี่สิบจะยี่สิบปีแล้ว อันนี้เป็นทอล์กโชว์ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยนะครับมหกรรมงานบ้านและคอนโดนะครับที่โรบินสันฉะเชิงเทรา นะครับงานนี้ก็สนุกสนานมากๆทีเดียวมีการถามตอบจากข้างล่างขึ้นมานะครับซินแสหมิงก็ตอบให้ทุกคำถามเลยที่หลายๆท่านนะครับมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของฮวงจุ้ยอันนี้เป็นการจัดฮวงจุ้ยนะครับช็อปโรเว่นะครับ ที่ต่างประเทศนะครับ อ่า นะครับก็ได้เที่ยวอีกแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นเดี๋ยวนะ คุ้นๆนะฮะอ๋ออันนี้ยังอยู่ที่ฮ่องกงอยู่นะครับอันนี้ซินแสหมิงไปถ่ายรูปนะครับกับ เอ่อไอดอลของซินแสหมิงนะครับท่านหลีหมิงนะครับนักแสดงนะครับโอ้นะครับอันนี้เป็นอีเวนต์ฮวงจุ้ยบ้านและคอนโดที่สยามพารากอนนะครับมี เอฟ ซี มาพบกันอย่างมากมายทีเดียวสนุกสนานมากๆเช่นกัน นะครับคนเยอะมากๆเลยงานเนี้ย นะครับอันนี้เป็นทอล์กฮวงจุ้ยนะครับที่เซ็นทรัลจันทบุรี นะครับช็อคทอล์กโชว์ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยที่เซ็นทรัลจันทบุรีนะครับ อันนี้เป็นจัดวางฮวงจุ้ยนะครับฮวงซุยนะครับสุสานเนวาน่า นะครับนะครับที่บ้านบึงชลบุรีนะครับอันนี้ซินแสหมิงก็ไปจัดให้กับคุณลูกค้าบ่อยเช่นกัน นะครับฮวงซุยมีหลายขนาดเลยนะครับอันนี้เป็นทอล์กโชว์นะครับฮวงจุ้ยบริษัทระหว่างประเทศ นะครับอันนี้ก็ได้รับความสนใจอย่างมากรู้สึกอันนี้จะเป็นทอล์กโชว์ฮวงจุ้ยและก็โง่เฮงด้วย นะครับ อันนี้ที่โรงแรมเอ่อเดี๋ยวนะอวานี่ริเวอร์ไซด์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับนะครับ น่าจะใช่แหละนะครับ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นเอ่อทอล์กโชว์งานบ้านและคอนโดเซ็นทรัลจันทบุรี อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ซินแสหมิงมีโอกาสไป talk ให้ฟังบ่อยๆนะครับ งานนี้ก็คนเยอะมาก เอฟ ซี เยอะมาก อันนี้จะเป็นจัดฮวงจุ้ยคอนโดนะครับ แล้วก็ออฟฟิศให้กับลูกค้าที่สิงคโปร์ อันนี้ถ่ายบนเรือนะครับนะครับเอ่อคือเสร็จงานแล้วล่ะ คุณลูกค้าเขาก็พาไปชมวิวนะครับเอ่อเมอริออนพ่นน้ำแล้วก็ชมเอ่อบรรยากาศนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ ไปแล้วก็สนุกมากๆเลยนะครับ อันนี้เป็นอ่าอันนี้ยังอยู่ที่จัดฮวงจุ้ยออฟฟิศคอนโดให้กับลูกค้าที่สิงคโปร์อยู่นะครับ เป็นฮวงจุ้ยออฟฟิศแล้วก็คอนโดนะครับ ของนักธุรกิจชาวไทยที่อยู่ที่นู่นนะครับ อันนี้จะเป็นจัดฮวงจุ้ยที่กระทรวงศึกษาธิการนะครับนะฮะขอบคุณเอ่อผู้ประสานงานผู้หลักผู้ใหญ่ที่น่ารักทุกท่านนะครับ ที่ไว้วางใจนะครับ ให้เกียรติซินแสหมิงไปจัดวางฮวงจุ้ยที่ดีไว้ให้นะครับนะครับ อันนี้ยังอยู่ที่จัดฮวงจุ้ยที่กระทรวงศึกษาธิการอยู่ครับ วันนั้นรู้สึกจะไปตอนช่วงเช้านะ บรรยากาศดีมากนะครับ แล้วก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีเลย รู้สึกอบอุ่นมากๆทีเดียวนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็คุณคุณที่กระทรวงศึกษาธิการก็น่ารักนะครับเอ่อต้อนรับกันด้วยมิตรไมตรีทุกท่านเลยนะครับ นี่เป็นบรรยากาศโดยรอบๆนะครับนะแน่นะครับ นี่ยังอยู่ที่กระทรวงศึกษาธิการอยู่นะครับ กระทรวงศึกษาธิการนี้เป็นด้านหน้านะครับเอ่อเดี๋ยวนะอ่ายังอยู่ที่กระทรวงศึกษาธิการอยู่นะครับ เป็นเอ่อด้านหน้าที่ซินแสหมิงไปจัดวางไว้ให้นะครับ ถัดไปนี่จะเป็นเอ่อฮวงจุ้ยทอล์กนะครับ กับซินแสหมิงเป็นงานทอล์กโชว์เช่นกันนะครับเอ่อทอล์กโชว์ให้กับ Bridgestone ประเทศไทยนะครับ ต้องบอกว่าจัดยิ่งใหญ่เลยหลายจังหวัดนะครับ แต่อันนี้เป็นของที่จังหวัดกระบี่นะครับ ตอนนั้นรู้สึกจะเอ่อสี่ห้าจังหวัดนะครับ ที่ซินแสหมิงเดินทางนะครับ สนุกมากๆเลย แล้วก็ทาง Bridgestone นะครับ ทาง Organizer ก็ให้การต้อนรับอย่างดี รู้สึกมีความสุขแล้วก็อบอุ่นมากๆทีเดียวนะครับ รู้สึกจะมีไปค้างคืนด้วยคืนสองคืนไม่แน่ใจนะครับ เพราะมันไปทอล์กโชว์หลายจังหวัดที่จัดโดย Bridgestone เนี่ยนะครับอ่าอันนี้ยังอยู่ที่ทอล์กโชว์กับ Bridgestone อยู่นะครับอือฮึอันนี้รู้สึกผมจะไลฟ์สดคุยกับ เอฟ ซี ด้วยระหว่างพักนะครับนะครับ อันนี้เป็นฮวงจุ้ยที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เอ๊ะไม่แน่ใจว่าซ้ำกันหรือเปล่านะฮะ นะครับ อันนี้เป็นด้านหน้าเลยนะครับ ถ่ายรูปเพื่อเป็นที่ระลึกนะครับ อันนี้ก็เป็นจัดฮวงจุ้ยออฟฟิศให้กับบุญรอดเบเวอรี่จำกัดมหาชน บุญรอดนี่ซินแสหมิงไปจัดให้หลายครั้งหลายครามากๆนะครับ อันนี้เป็นจัดฮวงจุ้ยที่กระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับ กระทรวงใหญ่มากแล้วก็ต้องบอกว่าห้องผู้บริหารห้องประชุม ห้องทำงานของเอ่อคุณคุณต่างๆนะครับที่ทำงานให้กับกระทรวงเนี่ยนะครับ ของเดิมก็จัดไว้ค่อนข้างจะเป็นระเบียบอยู่แล้วล่ะ แต่ซินแสหมิงก็ไปเพิ่มเติมในส่วนของฮวงจุ้ยไว้ให้นะครับ เพื่อการทำงานจะได้ออกมา smooth นะครับ ถัดไปก็จะเป็นทอล์กโชว์ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยนะครับ ให้กับบริษัท Master Plan หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ สร้างอาณาจักรผู้มีระดับนะครับ อันนี้เป็นงาน Exclusive Time ส่วนอันนี้เป็นงานทอล์กโชว์ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยนะครับ ให้กลุ่มธุรกิจเซ็นทรัลพัฒนานะครับ โครงการบ้านจัดสรรระดับ High-End นะครับ อันนี้ซินแสหมิงก็ไปทั้งบรรยายแล้วก็ไปทำอีเวนต์ต่างๆไว้ให้นะครับ อันนี้เป็นอ๋ออันนี้น่าจะซ้ำเดิมหรือเปล่า เป็นอาจารย์พิเศษนะครับ นักศึกษาปริญญาโทศูนย์ธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ สอนศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยภูมิสถาปัตย์นะครับ ให้กับนักศึกษาและเอ่อเอ่อให้กับนักศึกษานะครับ คณะสถาปัตยกรรมและการผังเมือง อันนี้เป็นทอล์กโชว์ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยให้กลุ่มธุรกิจแอร์ไดกินนะครับ อันนี้ก็คนดูเยอะมาก สนุกสนานมากๆเลยนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นงานทอล์กโชว์ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยนะครับ รับกับงานรับสร้างบ้านนะครับ ที่ Impact Arena เมืองทองธานี อันนี้ซินแสหมิงถ่ายรูปกับบริษัท Royal House นะครับบริษัทรับสร้างบ้านนะครับ ชั้นนำของเมืองไทย อันนี้เป็นทอล์กโชว์บรรยายศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยที่โรงแรมรามาดาริเวอร์ไซด์นะครับ นะครับ ก็เอาบรรยากาศดีๆมาฝากกันกับซินแสหมิง Story ครับ